รถติดมากเลยค่ะ วันนี้ วันเสาร์ค่ะ กำลังจะเดินทางไปธุระ ที่อำเภอ เมืองเนี่ยค่ะชลบุรีตำบลบ้านปึกค่ะ อยู่ใกล้ๆบางแสนกับอ่างศิลา แต่โอ้โหนี่เลยค่ะรถเต็มถนนเลย เราก็มากันสองคนเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ค่ะ เราเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็ถึงถนนสุขุมวิทแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้เลย ค่ะแมคโครชลบุรี ถนนสุขุมวิทค่ะ นี่ค่ะเลี้ยวเข้าอ่างศิลาแล้ว เดี๋ยวให้ดูถนนนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก ฤกษ์ดีค่ะ เขานัด10 โมงนะคะตอนนี้ 10:30 แล้ว แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวไปถึงข้างหน้านี้ก็เลี้ยวซ้าย ก็จะถึงแล้วค่ะ มาชลบุรีค่ะออกจากป่าจะมาทำธุระค่ะวันนี้จะมาคุยค่ะจะมีฝ่ายชายนะคะ แฟนหลานสาวค่ะน้องเนค่ะเขาจะมาพูดทาบทามสู่ขอค่ะก็มาทำธุระให้เขาหน่อยถึงวัยอันสมควรที่จะมีครอบครัวแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะให้ฝ่ายชายเขามาคุยกับผู้ใหญ่ของฝ่ายเราอะค่ะก็ผู้ใหญ่ของฝ่ายเขามาคุยกับฝ่ายเราก็คือเหมือนนัดที่แบบว่า
<laughs> ค่ะ ทำพิธี
จะทำพิธีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเก็บภาพไปให้ชมเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
<laughs> นี่หลานสาว
โอเคค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แม่เจ้าสาวนะคะพี่สะใภ้
ก็วันอะไร
อันนี้ป้าค่ะ
เออถ้าวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยได้
อันนี้แม่เจ้าบ่าวนี่เจ้าบ่าว
เขาก็ต้อง
แล้วก็มีคนนี้ด้วยค่ะ
11 ตุลา
น้องสาวพี่เน
เขาว่าเลิกดี
คุยกันเสร็จแล้ว เดี๋ยว ออกไปกินข้าวกันค่ะ ไปกินข้าวที่บางพระ ร้อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่นี่นะคะ บ้านเนี้ย เราเคยอยู่นะ อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ เปิดร้านทำผม ตอนหลังย้ายไป อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่ค่ะ ไปกันแล้ว เดี๋ยวเราไปคันนี้ ไปกินข้าวที่บางพระ ขอพามาดูที่ค่ะ ตรงนี้อยู่ตำบลบ้านปึกนะคะ หมู่5เขาซื้อที่มีต้นมะม่วง
เนี่ยเน็ต
เดี๋ยวเรามาเก็บกินค่ะทีหลัง เดี๋ยวพาไปดูค่ะ มีน้อยหนาต้นลำไยฮะ ตรงไหนมั่ง
ที่ไหนฮะรอดเลย
มึงเอามะม่วงน้ำดอกไม้ปะ
ว้าย
กูปลูกไว้อย่างงาม ไม่มีใครมารดน้ำเนาะ
เนี่ยนิด เนี่ยเขาปลูกต้นกระโดน
มะนาวใครอะพี่ไร
มะนาวเขาปลูกไว้
เดี๋ยวนะคะ จะไปเก็บ นี่ บานไม่รู้โรย
เนี่ยต้นมะม่วงนี่ไปถึงนู่นเลยนะ
ฮะ
นู่นเลย แล้วก็นี่ มีบ่อน้ำของเราด้วยนะ
เขามารางวัดให้แล้วใช่ไหม
เนี่ยมีกระแป๋งใส่น้ำเนี่ย
ปิดฝานะพี่ไรไปซื้อฝาบ่อมาปิดนะ เดี๋ยวหมาจะโจรลงไป ต้นลำไยลำไยกะโหลกค่ะออกลูกแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะ
เห็น นี่อยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ ลูกลำไยกะโหลก เห็นไหมคะ พี่สาวก็เดินพาดูค่ะ พี่น้องก็จะพูดกันอย่างนี้นะคะ กูมึงนี่แหละค่ะ <laughs> แต่เรียกพี่ไร มีต้นชะมวงด้วย
ไม่ใช่ชะมวงมาดานนะ จะรอดไหมวะเนี่ยเดี๋ยวก็เอาน้ำมาลดกัน
ฮะ มาดันเหรอทำไมใบเหมือนชะมวงเลย
มาดัน
จริงเหรอ ที่ไรปลูกมาปริงไว้ด้วยนะนี่ชอบกิน
เนี่ยแล้วฝนมันไม่ตก
นี่เขาบอกว่าใบมาดันค่ะทำไมใบเหมือนใบชะมวงเลย
มันแล้วจะไม่รอดแล้วนะ
พี่ไรไหนเขตเราตรงไหนอะ
นู่นเห็นเสาปูนป่ะ
เออเห็น
ไปถึงนู่นเลยต้นมะม่วงตายนู่นน่ะ
เหรอ
แนวมะพร้าวนั่นแหละ
แนวยาวหรือแนวอะไร
ตามยาวผืนผ้า
จากเสาไหนทางเนี้ย
ก็จากถนนที่เราจอดอะไปจนถึงนู่นถึงมะม่วงนู่น
อู้ใหญ่เหมือนกันนะ 3 งานเนี่ยนะ
สามที่ไหน 391ตารางวา
โอ้ แต่ยังไม่ถึงงานเลยพูดผิดจะบอกว่า
1 ไร่ เนี่ยลำไยเนี่ย
ค่ะ แวะดูสวนพี่ไรพี่สาวค่ะ เดี๋ยว
นี่
ค่อยไปกินข้าว
กินไหม
สุกแล้วเหรอ แกะให้ดูหน่อย ยังไม่งอมเลย
เอาให้กิน เรายังไม่ได้
อร่อยค่ะ หวาน เม็ดเล็กดี
นี่เต็มเลยเนี่ย
เขาฉีดยาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ฉีดหรอกมันสุก
เดี๋ยวไปหาถุงใส่ค่ะนี่
นี่เนี่ยที่นี่มันเป็นดินทรายธรรมชาติอ่ะดูดิ
ใช่ พื้นดินทรายก็มันอยู่ใกล้บางแสนเนาะ เก็บมาเลยพี่ไร มีน้ำหรือเปล่า พี่สาวก็เก็บมะนาวค่ะ พอดีเลยจะเอาไปกิน ใส่เป้ <laughs> มีดอกไม้ด้วย เดี๋ยวไปหาถุงใส่ จะไปปลูกที่หนองใหญ่
เอามาขวดไปปลูกไหม ขวดสุกอ่ะ
ไหน
เอาไปเพาะ
โอ้ยพี่ไลเก็บขายได้เลยอะทั้งหมด
ทั้งหมด 3.8 ล้าน
เขาขายเท่าไหร่ 3.8 ล้านโอ้โห
อ่ะมึงเอาไปปลูก
ตกไร่เท่าไหร่เนี่ย
ตกตารางวาละหมื่น หมื่นไม่ถึงหมื่นอ่ะ9,000
ไปแล้วร้อนพี่ไลเดี๋ยวเขารอ บอกเนแล้วใช่ไหมว่าไปก็คือจองโต๊ะก่อน
สะเดาะสะดอ
เวรกรรมจริงๆเลย ถ่ายคลิปกับพี่น้องที่ไรไม่พูดภาษาแปลกๆอยู่เรื่อยเลย <laughs> นี่ต้นไอ้นี่นะคะ รู้จักไหมคะโสมไทยค่ะจิ้มน้ำพริกอร่อย
สมไทย ไปดูไหมไอเนี่ยน้อยหนาน้อยหนา น้อยหนาดำ
ชวนไปดูอีกแล้วค่ะ คนรอในรถสงสัยหน้ามุย <laughs> นี่นะคะ เป็นบ้านแบบ บ้านเรือนแบบ คนแถวตำบลบ้านปึกก็จะอยู่กันอย่างนี้ค่ะ ไม่ปลูกบ้านสูงมากลมแรง พี่สาวชี้ให้ดูนี่ค่ะ มีพวกเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คือเครื่องมือทางการเกษตรสมัยปู่ย่าตายายนะคะ
มีล้อเกวียนมี
มีรหัสน้ำ มีคันไถ <laughs> มีกรงล้อเกวียนเขาถอดไว้ ดูสิคะดินเนี่ยคือดินทรายอะค่ะ ดินจากดั้งเดิม เพราะตรงนี้มันอยู่ ใกล้บางแสนนะคะ ไม่รู้พี่สาวพาไปดูอะไรร้อนมากเลยค่ะ
เนี่ยเสาเนี่ย
ฮะ เสาอะไร อ๋อ เขาพามาดูหลักเขตค่ะ
เนี่ยต้นว่า
ถอนทิ้งเลยต้นว่า
เนี่ย
กินไปทั่ว
บางมุกมาซื้อไว้
เนี่ยเหรอ พี่ไรหักอันนี้เหรอ
เนี่ยต้นสะเดา
ควินินควินิน
สะเดา
ไม่ใช่สะเดาควินิน สะเดายอดขาว อันนี้ควินินก็คือมันจะขมสะเดาขมนั่นแหละ มารุมเต็มต้นเลยค่ะ เมล็ดแก่เนี่ย เมล็ดแก่มารุมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เอามากินแก้ไอ เคี้ยวแล้วเวลากินน้ำจะหวานนะคะ โอ้ย พี่สาวพาลุยป่าค่ะ <laughs>
มีรูแย้ด้วย
ร้อนค่ะ อุตส่าห์แต่งหน้าแต่งตาค่ะ <laughs> แต่พี่พามาลุยสวน
มาลุมไปปลูก
เดินไป เดินไปฮะ
เอามาลุมไปปลูก
ไม่เอาที่บ้านปลูกตัดทิ้ง ไป เขาเอาไว้ทำยาแก้ไอนะพี่ไรมีต้นเห็นไหมคะต้นปึกต้นมะพร้าวไอ้ต้นตาลนะคะที่เขาที่เนี่ยต้นตาลเยอะเขาก็เลยเรียกว่าบ้านปึกหัวใสเหม่งเลยค่ะ
เขาเรียกว่าบ้านปึก
ร้อน <laughs> ไปแล้วค่ะไปต่อแล้วค่ะ
ไปดู
นี่ค่ะมาถึงแล้วทะเลบางพระค่ะ สวยไหมคะ ถึงร้านแล้วค่ะพี่สาวพาครอบครัวมา กินข้าวค่ะ ติดดินซีฟู้ด นึกว่าพี่ไรพาไปร้านชายหาด
กำลังติดดิน
เหรอไม่เคยมาร้านนี้ มีเรือ นี่ค่ะ หมึกนึ่งมะนาว บอกให้ตักตรงไข่อ่ะพี่อุ๊บไม่เอาไข่ให้เลย
สั่งไปเถอะสั่งไปเยอะๆเลย
แซ่บเปรี้ยว ผัดไข่เค็มค่ะ
เขาได้สั่ง
แล้วก็มี
เปรี้ยว
ปลากระพง ปลากระพง ทอดราดน้ำปลา
มักไม่กินหรอแม่ กินตอนด่วน ยังไม่หิวอ่ะ
หิวแล้วเที่ยงแล้ว
กินเลยไหม
เนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ ปลาโดนเจาะไปแล้ว พี่อ้อส่วนร้อนๆเลย ที่นี่อาหารจานใหญ่นะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
นี่เขาโฆษณาเดี๋ยวจะชิมดูค่ะ แกงป่าปลาเห็ดโคนมาอีกที่จานใหญ่ทั้งนั้นเลย
มีอะไรอีกไหม
ทอดมันกุ้งค่ะ
เอาอะไรป่ะ
น้ำจิ้ม โต๊ะใหญ่
มักมีข้าวป่ะ
ยังไม่หมดนะคะยังมีออกมาอีกจานหนึ่ง
แม็ก
ผัดชาทะเล เทพ
ถ่ายรูป
ผัดชาทะเล
สองคนถ่ายรูปหน่อย
กินอิ่มแล้วก็ เด็กๆมาเล่นชิงช้าค่ะ ร้อนเดี๋ยวหาหลบแดดก่อน ใครจะโล้ได้สูงกว่ากัน โล้ชิงช้าใครจะโล้ได้สูงกว่ากัน เริ่มอิ่มแล้ว <laughs> เอาแต่นี่เป็นอะไรยังไงจ๊ะ หลับเหรออุ้ยมีแผลด้วย ขาเป็นแผล หนู ไหน โอ้ยมีหัวด้วย ระวังนะลูกเดี๋ยวบาด เดี๋ยวอาไปที่โต๊ะก่อนนะ เล่นกันไปลูกระวังตกนะ ไปกินต่อค่ะ เป็นไงนัด ยอมแพ้ยัง ยอมเลยเหรอ <laughs> อายอมนานแล้ว คนนี้ก็ยังไม่ยอมนะคะ ไปดูน้ำทะเล แต่มันไม่สะอาด เปลือกหอย อันนั้นชาวประมงหาปลาค่ะ ทุกคนหยุดแล้วค่ะ คนนี้ยังไม่หยุด ตบท้ายด้วยของหวานค่ะ
ไม่หมด
มีแปะก๊วยแล้วก็มีเฉาก๊วย คนตัวดำๆก็ชอบกินของดำๆ ต้องห่อกลับบ้านค่ะ กินไม่หมด
อันนี้กินเล่น อันนี้เอาใช่ไหม
พี่อูจะกินเล่นให้หมด
เออกินปลา
กลับกันแล้ว
ที่มีลูกกี่คนอ่ะ
ขายหนูไม่มีเลยค่ะจ้ะ ไปคันนู้นก่อนแม่เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน